บทที่เก้าสิบหก สนทนาภาษาจิต วันนี้พระพุทธเจ้าจะประกาศหาอาสาสมัคร ท่านโพเชตอบ อาสาสมัครเพื่อไปเผยแผ่หลักธรรมของพระองค์ใช่ไหมครับ ผมเดาด้วยความคิด เรื่องการเผยแผ่การเป็นพุทธะนั้น ถือว่าหน้าที่ของภิกษุ หรือผู้ที่สามารถเข้าถึงการเป็นพุทธะอยู่แล้ว แต่ในค่ำคืนนี้ พระองค์จะขออาสาไปทำอะไรที่มากกว่านั้น ไปทำอะไรหรือครับ ผมถาม เขาจะขออาสาสมัครไปบอกหลักธรรมนี้ให้กับคนในโลกอนาคต โดยจะต้องเดินทางข้ามกาลเวลาไปอีก สองพันห้าร้อย กว่าปี เขาตอบ ว้าว มหัศจรรย์แท้ มีการเดินทางข้ามกาลเวลาแบบนี้กันด้วยหรือครับ ผมถาม มีสิ นี่คือปรากฏการณ์การขออาสาสมัครทางจิตวิญญาณ ครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาด้วย ท่านโพเชตอบ น่าตื่นเต้นจัง แล้วทำไมต้องมีอาสาสมัครไปทำอย่างนั้น และทำไมถึงเป็นครั้งใหญ่ที่สุดด้วยครับ ผมถาม ในอดีต พระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะต้องเคยผ่านการเป็นอาสาสมัครแบบนี้มาก่อน ซึ่งเขาจะต้องเคยเป็นผู้ที่เข้าถึงการเป็นพุทธะมาแล้ว ในภพชาติใดภพชาติหนึ่ง ในยุคใดยุคหนึ่ง ซึ่งในแต่ละยุคจะมีเหตุผลที่ทำให้ต้องมีมหาบุรุษมาเกิดต่างกัน แต่จะเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือ ทุกคนจะต้องสามารถเข้าถึงสัจธรรมสูงสุด และคนคนนั้นจะต้องเสียสละตนเองไปเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก จนกว่าจะถึงวันเวลาที่จะได้ไปเกิดเป็นพุทธเจ้า ซึ่งยุคที่เขามาเกิดนั้น ระดับพลังงานมวลรวมของคนบนโลกมักจะตกต่ำ ดังนั้นมหาบุรุษรุ่นพี่ที่เล็งเห็นว่าเวลาใดจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้น จึงประกาศหาอาสาสมัคร เพื่อจะเดินทางข้ามกาลเวลาไปสร้างความเข้าใจให้กับผู้คนในอนาคต เพราะมหาบุรุษแต่ละคนจะมีญาณหยั่งรู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น และเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เขาจึงวางแผนล่วงหน้าที่จะส่งคนไปปฏิบัติหน้าที่ในเวลานั้นๆ และวันนี้คือวันที่พระพุทธเจ้าเปิดรับอาสาสมัครที่จะไปเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนในยุคแห่งความมืด ที่จะเกิดขึ้นในอีก สองพันห้าร้อย ปีข้างหน้า โดยปกติ ผู้ที่จะอาสาไปทำงานลักษณะนี้ จะมีเพียงยุคละหนึ่งคนเท่านั้น อย่างพระพุทธเจ้าก็มีอาสามาแค่คนเดียว ในช่วงเวลานั้นๆ เนื่องจากการกระทำเช่นนี้จะต้องอาศัยความเสียสละอย่างมาก คือการยอมให้ตนเองกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกหลายร้อยหลายพันชาติ เพื่อรอเวลาให้ถึงวันนั้น ทั้งๆที่ตนเอง สามารถพ้นจากสภาวะนั้นได้แล้ว และเนื่องจากมีหลายสิ่งหลายอย่างมาประจวบเหมาะ เพราะในช่วงเวลาที่เธออาสามาทำภารกิจครั้งนี้ อย่างที่ฉันได้บอกเธอไปตั้งแต่แรกแล้วว่า จะเป็นเวลาที่มีความเสื่อมที่สุดในทุกๆด้าน ทั้งด้านสังคม ด้านสุขภาพ ด้านสิ่งแวดล้อม และด้านศีลธรรม หรือด้านจิตใจ ช่วงนี้เป็นเวลาที่ประดิษฐกรรมทางเทคโนโลยีกำลังบ่อนทำลายโลกในอัตราเร่ง อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน มีอาวุธมหาปลัยที่พร้อมจะระเบิดโลกให้กลายเป็นจุณได้ภายในพริบตา ผู้คนมีสภาวะอารมณ์ที่วิปริตแปรปรวน อันส่งผลไปถึงทุกสรรพสิ่งที่อยู่รอบตัว ให้วิปริตตามไปด้วย ในขณะเดียวกัน เอกภพของเธอก็อยู่ในช่วงการเดินทางเข้าสู่โซนสว่าง ซึ่งเป็นสภาวะที่เอกภพจำเป็นจะต้องมีการยกระดับทางพลังงานใหม่ทั้งหมด และแน่นอน ตัวโลกก็จะต้องเข้าสู่รหัสแห่งการปรับค่าสนามพลังงานใหม่โดยเร็วที่สุด พระพุทธเจ้ารู้เรื่องนี้ดี จึงตั้งใจขอให้พวกเธอไปทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่นี้ เพราะมันคือการปรับระบบครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ นับตั้งแต่มีการกำเนิดโลก กำเนิดจักรวาลขึ้นมาเลยทีเดียว เอาล่ะ ต่อไปนี้คือความหมายที่สองจากคำถามที่ฉันค้างเธอไว้ เกี่ยวกับเรื่องของคำว่า โพธิสัตว์ ที่ว่าทำไมภาพของโพธิสัตว์ถึงเป็นผู้หญิง หรือเป็นโพธิสัตว์พันมือ เธอจะได้รับคำตอบผ่านประสบการณ์ของเธอนับจากนี้เป็นต้นไป ท่านโพเชชี้ชวน ว้าว แสดงว่าโพธิสัตว์กวนอิม และโพธิสัตว์พันมือมีอยู่จริงอย่างนั้นหรือครับ ผมชักอยากเห็นภาพของเขาแล้วสิ ผมพูด จริงหรือไม่จริง เธอก็ลองไปพิสูจน์มันด้วยตนเองเถิด ท่านโพเชพูด ทันทีที่คณะของอชิตะไปถึงวัดบุพาราม ท่ามกลางคนจำนวนมากที่นั่งล้อมวงกันอยู่ เขาก็ล้วงเอาถ้วยดินเผาขนาดเล็กที่บรรจุไขขี้ผึ้งออกมาจากย่าม แล้วนำไปต่อไฟกับผู้ที่นั่งอยู่ก่อน จากนั้น แต่ละคนก็กระจายกันไปนั่งตามจุดต่างๆที่ยังว่างอยู่ อชิตะนั่งลงในท่าขัดสมาธิ แล้วหลับตากำหนดจิตให้ปลอดโปร่งโล่งสบาย จากมุมมองของอชิตะที่เห็นในขณะนี้ เป็นภาพของทุกคนกำลังนั่งในท่าขัดสมาธินิ่งสงบ โดยมีดวงไฟเล็กๆตั้งอยู่ตรงหน้า ล้อมเป็นวงกลมขนาดใหญ่ ท่ามกลางความเงียบสงัดของคืนวันเพ็ญ ซึ่งเป็นมุมมองที่ไม่อาจจะแยกแยะได้ว่าใครเป็นใคร คนไหนคือพระพุทธเจ้า เพราะทุกคนต่างนั่งในระดับเดียวเท่ากันหมด แต่สำหรับผมกลับเห็นอีกภาพหนึ่ง ซึ่งเป็นภาพที่ผู้คนเหล่านั้นต่างแสดงความเห็นและพูดคุยถึงการปรากฏตัวของอชิตะ ทำไมผมจึงเห็นไม่เหมือนกับที่อชิตะเห็นล่ะครับ ผมถามท่านโพเช เธอจำไม่ได้หรือว่าขณะนี้เธอกำลังอยู่ในสภาวะของจิต การที่เธอเห็นภาพหรือได้ยินเสียงของจิตก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ท่านโพเชตอบ จำได้ครับ นี่คือภาพที่จิตเขาคุยกันใช่ไหมครับ ผมตอบ ใช่แล้ว ท่านโพเชตอบ เรากำลังรอเธออยู่นะ อชิตะ เสียงหนึ่งที่คุ้นหูก้องขึ้นมาพร้อมกับภาพของพระพุทธเจ้าปรากฏขึ้นตรงหน้า ราวกับว่าพระองค์กำลังตรัสอยู่ใกล้ๆ ขอรับ พระองค์รอข้าด้วยเรื่องอันใดหรือขอรับ เสียงของอชิตะตอบ ท่านโพเชครับ อชิตะก็เห็นและได้ยินทางจิตแบบเดียวกับที่ผมกำลังเห็นด้วยหรือครับ ผมตั้งคำถามกับท่านโพเช ทุกคนที่เข้าสู่สภาวะปัญญาของจิตวิญญาณได้แล้ว แต่ละคนจะมีทักษะพิเศษอย่างน้อยหนึ่งอย่าง เช่น บางคนสามารถท่องเที่ยวด้วยจิต บางคนมีหูทิพย์ตาทิพย์ สามารถรับรู้สิ่งต่างๆที่ปกติ ตาเนื้อ หูเนื้อ ไม่สามารถรับรู้ได้ บางคนระลึกชาติได้ บางคนรู้ใจคน และสามารถกำหนดใจคนได้ บางคนแสดงปาฏิหาริย์ได้ ซึ่งทั้งหมดมันคือปรากฏการณ์ที่เกิดจากการมีทักษะพื้นฐานก่อนที่จะเข้าถึงการเป็นพุทธะ หรือเข้าถึงปัญญาญาณ ซึ่งมันเป็นสภาวะที่เกิดจากความรู้สึกที่ละเอียด คล้ายกับคนที่ดาวเทิงร่า ที่คุยกันด้วยความรู้สึกหรือด้วยจิต การประชุมกันในวันนี้ ทุกคนจึงใช้วิธีคุยกันด้วยภาษากาย ผสมกับภาษาจิต หมายความว่า ขณะที่เขาพูดด้วยการออกเสียง หากเป็นกายภาพอย่างเดียว จะไม่สามารถได้ยินกันทั่วถึง แต่หากผสมด้วยภาษาจิต การรับรู้นั้นจะมีความแม่นยำมากที่สุด และไม่มีอุปสรรคด้านพื้นที่ ไม่ว่าคนคนนั้นจะนั่งห่างจากวงสนทนาแค่ไหน ทุกคนก็จะรู้สึกเหมือนได้คุยกันอยู่ใกล้ๆ โดยพวกเขาใช้วิธีนั่งในท่าที่สบาย ลดการสัมผัสรับรู้ทางกายลง แล้วพวกเขาทั้งหมดก็เข้าสู่วงสนทนากันด้วยจิต ท่านโพเชตอบ ว้าว มีการประชุมทางจิตแบบนี้ด้วย แปลกดีนะครับ ผมพูด มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย สำหรับผู้ที่มีความละเอียดทางจิต หรือสามารถจับความรู้สึกที่ปรากฏขึ้นได้ ซึ่งรูปแบบของมันจะปรากฏเป็นคลื่นการรับรู้อีกรูปแบบหนึ่ง ที่บางเบากว่าคลื่นการรับรู้ทางกายภาพหลายสิบเท่า ซึ่งเป็นช่องทางการรับรู้ที่มนุษย์ทั่วๆไปไม่รู้จัก แต่สำหรับคนที่มีความละเอียดทางจิตแล้ว มันจะชัดเจนมากกว่าการรับรู้ทางกายเสียอีก ท่านโพเชอธิบาย ที่พวกเรารอท่าน เพราะพระพุทธองค์บอกว่าจะยังไม่แจ้งอะไรตราบใดที่ไม่ครบองค์ประชุม ซึ่งพวกเราก็ถามพระองค์ว่ากี่คนถึงจะเรียกว่าครบ ทั้งๆ ทที่พวกเรามากันกว่าพันคนแล้ว พระองค์ก็ยังบอกว่าไม่ครบ เสียงของนางวิสาขาปรากฏขึ้น ใช่ แต่พอท่านเดินทางมาถึง พระองค์ก็บอกว่าครบแล้ว จะไม่ให้พวกเราคิดได้อย่างไรว่า พระองค์กำลังรอท่านอยู่ เสียงของพระนางมัลลิกาปรากฏขึ้นพร้อมใบหน้าของเธอ ใช่ใช่ ฉันเห็นด้วย พระองค์รอท่านอย่างแน่นอน เสียงของผู้คนที่มาเฝ้าพระพุทธเจ้า ต่างพูดออกมาเป็นเสียงเดียวกัน ท่านโพเชครับ บุคคลที่ปรากฏอยู่นี้ คือบุคคลที่อชิตะใกล้ชิด และรู้จักเกือบทั้งหมดเลยนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นนางวิสาขา นางมัลลิกา นางประชาบดี เขมาเทรี ภิกษุที่เป็นอัครสาวกของพระพุทธเจ้า รวมถึงบุคคลใกล้ชิดอื่นๆ เช่น พระเจ้าประเสนทิโกศล และภรรยาของอชิตะ ครั้งที่เคยเป็นพราหมณ์ปุโรหิต ซึ่งบัดนี้มาบวชเป็นภิกษุณีด้วย เรื่องนี้มันมีความหมายอย่างไรครับ ผมถามแทรกขึ้นจากการรับรู้ของอชิตะในเวลานี้ ทุกคนในที่นี้คือผู้ที่ใกล้ชิดเธอ และเป็นผู้ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น หลายคนตั้งใจเดินทางมาหาพระองค์จากแดนไกล ด้วยญาณอย่างรู้ว่าจะต้องมีเรื่องพิเศษเกิดขึ้นในวันนี้ ท่านโพเชอธิบาย พวกเขาเป็นใครกันบ้างครับ ผมถาม ถ้าฉันเอ่ยชื่อ เธอก็จะรู้จักพวกเขาหมดทุกคน ชื่อของพวกเขาได้ปรากฏในหน้าประวัติศาสตร์ ให้เธอได้รู้จักมาตลอด แต่มีอยู่คนหนึ่ง ที่ขณะนี้เหลือแต่จิต ซึ่งตอนนั้นเขาไม่มีสภาพที่เป็นร่างกายแบบมนุษย์แล้ว ดังนั้นการประชุมวันนี้จะมีคนตัวจริงๆเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า คนเท่านั้น เขาอธิบาย หมายความว่าเขาเป็นเทพอย่างนั้นหรือครับ ผมถาม